สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พลเรือโทชูศักดิ์ชูไพฑูรย์ รองเสนาธิการทหารเรือฝ่ายกำลังพล เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดการเรียกพลเพื่อฝึกวิชาทหารของกองทัพเรือ ในส่วนของภัคนาวิน สังกัดหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีพลเรือตรีอุทัยชีวสุด ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งให้การรับรอง
เพื่อเป็นการปลูกจิตสำนึกของกำลังพลสำรองให้ตระหนักถึงภาระหน้าที่ที่มีต่อประเทศชาติ
ผมรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีการเรียกพล เพื่อฝึกวิชาทหารของกองทัพเรือ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวันนี้ และขอต้อนรับกำลังพลสำรองทุกนาย ที่มารายงานตัวเข้ารับการฝึกด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ในนามของกองทัพเรือ ผมขอขอบคุณกำลังพลสำรองทุกนาย ที่มารายงานตัวเข้ารับการฝึกวิชาทหารในปีนี้ แสดงให้เห็นว่าท่านเป็นผู้ที่มีความเสียสละ สำนึกในหน้าที่ มีความพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ ในฐานะกำลังพลสำรองของกองทัพเรือ เพื่อช่วยประเทศชาติ
กองทัพเรือมีหน้าที่รับผิดชอบต่องานด้านความมั่นคงของชาติทางทะเล เพื่อทำรงไว้ซึ่งเอกราชและอธิปไตยของชาติ โดยมีวิสัยทัศน์ที่จะเป็นหน่วยงานด้านความมั่นคงทางทะเลที่มีบทบาทนำในภูมิภาคและเป็นเลิศในการบริหารจัดการ ทั้งนี้การจัดเตรียมกำลังพลของกองทัพทุกประเทศทั่วโลกต่างยอมรับว่ากำลังพลสำรองมีความสำคัญต่อพลังอำนาจทางทหารของชาติประเทศที่สามารถจัดระบบกำลังพลสำรองได้อย่างมีประสิทธิภาพไว้ตั้งแต่ยามปกติจะสามารถเรียกพลหรือระดมพลได้ทันทีเมื่อเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินจำเป็น ดังนั้นการจัดเตรียมกำลังพลสำรองในส่วนของกองทัพเรือเพื่อให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ทดแทนหรือเสริมกำลังให้แก่กองทัพเรือในยามสงครามหรือเมื่อมีสถานการณ์ฉุกเฉินจึงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง
ทุกสายบรรจุพร้อม สิบห้า นัด เริ่มยิง
ผลการฝึกในภาพรวมอยู่ในเกณฑ์ดี กำลังพลสำรองมีความรู้ ความเข้าใจในสายวิทยาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง รวมทั้งได้ประสบการณ์และความชำนาญตามตำแหน่งหน้าที่ที่กำหนดไว้ในบัญชีบรรจุกำลัง ของหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง บรรลุตามวัตถุประสงค์และความมุ่งหมายที่กองทัพเรือกำหนดไว้ทุกประการ
ผมรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีปิดการเรียกพลเพื่อฝึกวิชาทหารของกองทัพเรือประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวันนี้ และผมขอชื่นชมกำลังพลสำรองทุกนายที่มีความตั้งใจในการศึกษาหาความรู้ตลอดระยะเวลาที่เข้ารับการฝึก ซึ่งถือได้ว่าการฝึกในครั้งนี้ประสบความสำเร็จ บรรลุวัตถุประสงค์และความมุ่งหมายตามที่กองทัพเรือได้กำหนดไว้ทุกประการ
เรียกพลครั้งนี้ก็รู้สึกดีได้เจอเพื่อนใหม่ได้ออกกำลังกายได้รู้เกี่ยวกับหน่วยสอรฝเพิ่มเพิ่มมากขึ้นครับ
ความรู้สึกที่ได้มาอยู่ที่นี่สิบวันก็เหมือนในการรวมเจอเพื่อนที่ไม่เจอกันมาสิบปีก็ได้มาเจอที่นี่ครับก็ครูฝึกที่นี่ครูฝึกทุกคนต้อนรับเป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารที่พักกับข้าวอร่อยทุกมื้อครับ
เป็นความรู้สึกของการที่ต่างจากวัยเรียนครับเพราะว่าวัยเรียนทุกคนจะเป็นเด็กแต่พอมาได้มาอยู่ร่วมกันตอนโตมันทำให้รู้สึกว่าทุกคนให้เกียรติกันมากขึ้นครับแล้วก็ได้ฝึกระเบียบวินัยได้ฝึกความรู้ต่างๆ
กองทัพเรือขอขอบคุณกำลังพลสำรองทุกนายตลอดจนครูฝึกเจ้าหน้าที่และผู้ที่เกี่ยวข้องที่ได้ทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจในการฝึกอบรมให้แก่กำลังพลสำรองอย่างเต็มกำลังความสามารถ